ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง
ผลการแข่งขัน 2023 WBC Group C 11 มีนาคมกลุ่ม C โคลอมเบียชนะเม็กซิโก 5-4 สหรัฐอเมริกาชนะอังกฤษ 6-2 12 มีนาคมกลุ่ม C แคนาดาชนะอังกฤษ 18-8 เม็กซิโกชนะสหรัฐอเมริกา 11-5 13 มีนาคมกลุ่ม C อังกฤษชนะโคลอมเบีย 7-5 สหรัฐอเมริกาชนะแคนาดา 12-1 ผลการแข่งขันกลุ่ม C วันที่ 14 มีนาคม แคนาดาชนะโคลอมเบีย 5-0 เม็กซิโกชนะอังกฤษ 2-1 ผลการแข่งขันกลุ่ม C วันที่ 15 มีนาคม เม็กซิโกชนะแคนาดา 10-3 สหรัฐอเมริกาชนะโคลอมเบีย 3-2 ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ